บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคารา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญญเขตังโลกัสสาติ จินดาบทที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติ สิเนหัง มาตาปิตาวะ โอระหัง ปะโพตัญจะ มหาราชา ตะวังมัน ตะวังมังโปสัตถุ โนทีปัง กาเรเทโว สุโปเสธิ คินจิเทโว เยสโก ปัจฉัง ทัสมิง กินเนวา ทัตตาปิยัง กันตัง สาริปุตโต ภวันตุเม สิทธิลาภัง ชานานะเย มณีจินดา ปิยังจะ ทานังสัพเพชนา พหูชนา ปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ด สักกตวา สักกตวา พุทธรัตนัง โอสถัง อุตตะมังวรัง หิตัง เทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะ โสทินา นัสสันตุ ปัทวา สัพเพ ทุกขา วูปะสะเมนตุเต สักกัตวาธัมมรัตนัง โอสถัง อุตตมะอุตตมังวรัง
อุตตมังวรัง
ปริราหูปะสะมะนังธัมมะเตเชนะโสทินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพพยา วูปะสะเมนตุเต สักกัตวา สังฆรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง อาหุเนยัง ปาหุเนยัง สังฆเตเชนะ โสทินา นัสสันตุ ปัทถวา สัพเพโรคา วิวูปะสะเมนตุเต บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
บทที่
บทที่แปด ธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิ อัฏฐปุริสปุคารา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
บทที่สิบ
บทที่สิบ จินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติ สิเนหัง มาตาปิตาวะ โอระหัง ปะ ปะโพตัญจะ มหาราชา ตวังมังโปสถุ โนทีปัง กาเรเทโว สุโปเสธิ กินจิเทโว เยสโก ปัจฉังทัสมิง กินเนวา ทัตตาปิยัง กันตัง สาริปุตโต ภวันตุเม สิทธิภาสิทธิลาภัง ชนะนเย มณีจินดา ปิยังจะทะนังสัพเพชนา
ชนา
พาหูชนา ปิยังมะมะ
บทที่
บทที่สิบเอ็ด สักกัตวา สักกัตวา พุทธรัตนัง โอสถัง อุตตะอุตตมะอุอุตตมังวรัง
หิตัง
อิตัง เทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะ โสทินา นัสสันตุ ปัทวา สัพเพทุกขา วูปะสะเมนตุเต สักกัตวา ธัมมรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง ปริราหูปะสะมะนัง ธัมมเตเชนะ โสทินา นัสสันตุ ปัทวา สัพเพพยา อุปสะมะ
ตุเต
อูวูปะสะเมนตุเต สักกัตวา สังฆรัตนัง โอสถัง
อุตตมัง
อุตตมังวรัง อาหุเนยัง ปาหุเนยัง สังฆเตเชนะ โสทินา นัสสันตุ
ปัทวา
นัสสันตุปัทวา สัพเพโรคา วูปะสะเมนตุเต
บทที่
บทที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
บทที่
บทที่แปดธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติ
บทที่เก้าสังฆา
สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสปุคารา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ
บทที่สิบ
บทที่สิบจินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตัง ยะสังทาสังโกนัง อุปสันติ สิเนหัง มาตาปิตาวะ อะระหัง
อะระหัง
ปะโพตัญจะมหาราชา ตะวังมังโปสถุ โนทีปัง กาเรเทโว สุโปเสธิ กินจิเทโว เยสโก ปัจชัง ทัสมิง กินเนวา ทัตตาปิยัง กันตัง
กันตัง
สาริปุตโต ภวันตุเม สิทธิลาภัง ชนานเย มณีจินดา ปิยังจะทานังสัพเพชนาพาหูชนา ปิยังมะมะ
บทที่
บทที่สิบเอ็ด สักกัตตวา สักกัตตวา พุทธรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง หิตัง เทวมนุสสานัง พุทธเตเชนะ โสทินา นัสสันตุ ปัทถวา สัพเพทุกขา อุปสเมนตุเต สักกัตตวา ธัมมรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง ปริราหูปสมะ
นัง
ปริราหูปสมะนัง ธัมมเตเชนะ โสทินา นัสสันตุปัทถวา สัพเพพยา อุปสเมนตุเต สักกัตตวา สังฆรัตนัง โอสถัง อุตตมังวรัง อาหุเนยัง ปาหุเนยัง สังฆเตเชนะ โสทินา นัสสุนนัสสันตุ
สันตุ
ปัทถวา สัพเพโรคา อุปสเมนตุเต